มาใหม่เด็ดๆค่ำคืนนี้ครับ มาฟังกันได้จากเสี่ยเอกพารวยนะครับผม
โอ้ ยละนอ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลาย ละความบ่มีเพิ่นหา สา
แม่นว่าล่ะเอาแล้วมันแม่นว่าล่ะ มันสิถือว่าล่ะ
เออ
ว่าซั่นว่า ถามกันด้วยหันว่า จักถามนักกะดอกกะเดีย
เออ
กะว่างเอาทันตัว กะได้ยินน้ำกันว่าแม่นบ่ เออ การบ้านวันละหนึ่งหน้ากระดาษพ่อกันยังว่า พ่อเสียงนกห้องเปลี่ยนไปว่าเปลี่ยนหนักมันขี้ข้านห้องแล้ว
อืม
มันเอาเท่านั้นหลักมันว่า
จ้าปู
มันขี้ข้านห้อง
อืม
มาห้องอีกกับพ่อขี้ข้านห้อง
อย่าเปลี่ยนต่อปูสิบ่ได้รถตู้
รถตู้กับที่ได้อีหัวโมกนั่นน่ะ
ครับผม
อีหัวโมกว่าได้ทะเบียนรถกับตัวไหนเนาะทะเบียนรถข้างในตัวไหน ที่เอาอีกหรือดิ ที่ได้รถมาอีกหรือดิ มีคนหวาบ่นพ่อไหวเยอะ
อืม
โอ้รถดีครับ
เลย
อืม
เออ ไหนดู เลขท้ายตัวไหนเนาะพอเบิ่งก็ เออหนูเฮงมันสิดีว่าพอเบิ่งกันเด้อ
จ้าปู
มันมันเลขท้ายตัวไหน เบิ่งคักคักกันก่อนสิเบิ่งก็กินน้ำมะพร้าวสักกัน
แน่ นั่นไล่การ
เอออีกแล้วอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เออ
นะแท้แท้แท้ เฮ็ดจังไดกะว่าหอ
อืม
เออ เอาเฮ็ดจังไดล่ะพ่อ สิเฮ็ดจังไดล่ะพ่อบัดนี้พ่อ เลขรถที่เอาตรงไหนล่ะพ่อ เลขรถที่เอาตรงไหนล่ะพ่อบอกมาดีๆว่าท่าน ข้าจังทันบ่ได้รถดิว่าท่านเขาว่า
ครับผม
มาเบายากแท้
อืม
จะเอาเลขรถว่าท่าน เลขรถมันเป็นสิริมงคล เลขรถพ่อกะ เจ็ดหนึ่งได้ล่ะ เลขรถพอขั้นแดงแดงคือนั่งขัน
อืม
ว่าเวิร์นไปแล้ว
บุญน้ำกล
ที่นี่ที่นี่ขึ้นได้หรือล่ะ ขึ้นได้หรือยังวะ เอาที่ถูกเวิร์นวางวางมันเถ่า ปานรถมันเถ่ามันจะขึ้นได้พอมันขึ้นได้ที่ ขึ้นได้ก็เก่าแล้วอืม
อืม
เสียเอกคู่หน้าคือคู่หลังปู
ก็ขึ้นทั้งหน้ากันยังวะ
โอ้ขึ้นผู้ขึ้นนั่นละ
ขึ้นทางหน้า
เออเบือนขึ้นทั้งชัดตัว
โอ
เบือนขึ้น้ทั้งหน้าผู้ใดที่เบือนทั้งหลัง
โอ้โอ้โอ้
เออเอารถเบือนทั้งหลังมันเบือนได้หรือเปล่า
บ่ได้แล้วปูมีแต่ถอยมี
เออถอยหลังขึ้นมัน
มีแต่ถอยแล้ว
ถอยหลังขึ้นมันก็หัวชักทวนทันตัว เอาทั้งหน้าก็เบือนขึ้นเบือนขึ้นได้ที่รีที่รีขึ้นได้แล้ว มันไม่ไหลลงนี่ขึ้นเลย มันไม่ไหลลงเด้อ
มีไหลลง
โอ้
เบรกอยู่นี่ขนาด
อืม
เออ
ว่า นั่นละอันไหนดีๆแซ่บๆกระทือให้เพิ่นกินฉันตัว
อื
ครับ
ม
จ้า
น้ำตายไปไปเพราะอันนี้แซ่บแซ่บว่าฉันว่างใช้ใบตองไว้
ครับผม
ครับ
จากว่าที่ได้กินว่าได้กินแล้วมดกินหมด
ครับ
เออ
หมดกินหมด
น้ำไม่ชีวิตอยู่กับให้พ่อให้แม่เพิ่นได้อยู่ได้กินนะลูกเด้อ
จ้า
ครับ
จ้า
ที่ทำว่าข้าขึ้นเฮ็ดหยังก็จะเริ่มก้าวหน้าลูกไปขอพ่อน้ำเพิ่นนะลูกเด้อวันสำคัญ
ครับ
จ้า
เออว่าเป็นหยังลูกให้เจ้าดีไม่แห้งทั่วโลกนั่นล่ะ
ครับ
จ้า
เด้อผู้ละคนเฒ่าแล้วก็บ่หูจักความดอกนี่
อืม
บ่หูจัก
เอาอีกแล้ว
ไปไหว้พ่อไหว้แม่ดอกนี่
<laughs>
อยากให้แต่ลูกมาไหว้เจ้าของ แต่ว่าเจ้าของว่าเฮ็ดเป็นตัวอย่าง ว่าเป็นจังทันคนก็ได้
ครับ
เฒ่าชื่อๆยังวะเฒ่านั่นเกิดโดนชื่อๆกับไม่ ช่างไปเนาะ